สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ จะพาคั่วบักพริกเด้อมาค่ะมาคั่วพริก นี่นะบักพริกเฮา บ่มีขวนนะคะบ่มีขวน พริก100%เลยค่ะ คั่วไว้ถ้าแพ็คขาย กับ ไปเฮ็ดแจ่วบองแล้วก็เฮ็ดกับข้าวพวกลาบนะคะ ได้กินของแท้ๆเลยค่ะพริกบ่มีผสมหยังนะคะ ถุงนึงก็จะเฮ็ดได้ ถุงนึง2กระทะ ถุงละ1 กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ก็จะดูเหนือร่มนะคะจังว่าจาม ดูเหนือร่มจังว่าจาม เป็นวิถีชีวิตหนึ่งค่ะของคนที่ อยู่ไต้หวันนะคะ สามารถให้ได้ค่ะคั่วพริกได้ <coughs> คั่วพริกอยู่ไต้หวันได้นะพี่น้อง <coughs> อยู่บนดาดฟ้าเขาเนี่ยค่ะ คลิปนี้เขาจะมาตัด <coughs> พี่น้อง <coughs> บ่ตัดต่อ ให้พี่มด <coughs> พ่อแม่พี่น้องเห็นเลยว่าสภาพจริงๆแล้ว การคั่วพริกเป็นแบบไหนนะคะลำบากอยู่คือกันค่ะแต่ว่าเฮ็ดได้อยู่ค่ะ ที่บ่ใส่ปลอกแขนบ่ใส่แขนยาวบ่ใส่ขายาว ประการที่หนึ่งคือ เฮ็ดดูค่ะชิ้นประการที่สองก็คือเขาไม่ได้เปลือง <coughs> แฟบ <coughs> เวลาซักผ้านะคะซักง่าย เสื้อผ้าสองชิ้นนี้ก็ซักไม่ยากค่ะ ชิ้นนี้มันตกพื้นนะคะ เอามารีดใส่ได้เพราะว่าเขายังขัวอยู่นะคะพื้นก็สะอาดดีนะคะ แต่ก่อนเราจะใส่สาก เราใส่วิธีธรรมชาติก็คือพอมันเย็นนะคะเย็นสักหน่อยเนี่ย เราจะใส่สากกับครกโตใหญ่สากใหญ่ค่ะยืนตำ แต่ตอนนี้เราใส่เครื่องปั่น มันจะมีเครื่องปั่นตัวหนึ่งอเนกประสงค์คล้ายๆว่าเขาปั่นแล้วคล้ายๆวิธีการเขาตำนะคะ มันต่างบ่ต่างกันหลายเพราะเขาลดเวลาลดการเสียเวลาลงน้ำ แต่ว่าเปลืองเวลาเฮาค่ะเพราะว่าเวลาเฮาน้อย เป็นหยังเราจังเลือกเฮ็ดขั่วพริกทั้งที่เราซื้อก็ได้แต่ เขาหมายถึงว่า หนึ่งอะร้านไทยเลยทั่วไปจะบ่ค่อยมีค่ะอาจจะมีอยู่แต่บ่ค่อยมีพริกแท้ๆค่ะ บ่มีค่อยมีแต่พริกโรงงานที่เพิ่นเฮ็ดมา ซึ่ง แล้วแต่ร้านใดเพิ่นสิสะดวกแบบใดนะคะแต่ว่าร้านดิฉันนี่ก็คือถนัด ในการเฮ็ดเอง เวลาเฮ็ดอาหารออกมาแล้วมันจะหอมค่ะมันจะต่างกันมันจะบ่คือกันเลย มื้อนี้ดิฉันขั่ว5 กิโลค่ะ5 กิโลกรัม5 ถุงถุงละกิโล เนี่ยค่ะของโต๊ะเขาจะหยิบมาใช้ได้เพราะว่า พื้นเขาก็บ่ได้สกปรก <coughs> นะคะ เสียดายค่ะพริกแพงเดี๋ยวนี้นะนี่พริกสดโลละ300ค่ะพริกสดตอนนี้โลละ300ทรมานเติบอยู่ค่ะเพราะดิเผ็ด กระทะนึงกับผ่านไปค่ะ นี่ค่ะกระทะนึงกับผ่านไปพี่น้อง อดเอาอดเอาค่ะอดเอา5 กิโลบ่โดน เริ่มมาถุงมือขึ้นมาน้ำค่ะ <coughs> ฮ้อนฮ้อนมือเหลือเกิน เบิ่งออกบ่ค่ะว่าวิธีการเฮ็ดอีกคำชำนาญบ่ วิธีการเฮ็ดคล้ายๆชำนาญเพราะว่าเฮ็ดบ่อยค่ะเฮ็ดบ่อยเฮ็ดจนบ่รู้สึกว่าแสบแล้วค่ะตอนนี้บ่แสบบ่หยังค่ะก็ไปอาบน้ำออกธรรมดาเพราะว่าเขาบ่สะดวก เฮ็ดจนรู้สึกว่าบ่แสบแล้ว เราจะคนอยู่ตลอดนะคะเพื่อจะซุ่มอยู่ก้นกระทะมันจังบ่ไหม้ มันจังงามมันจังเสมอกัน ที่มันร่วง เก็บขึ้นมาได้ค่ะที่มันร่วงเก็บขึ้นมาได้เพราะว่า เอาจริงๆแล้วพริกแห้งเขาก็บ่ค่อยสะอาดดีค่ะมันเป็นพริกนำเข้าจากประเทศจีนนี่แหละ เพราะว่าพริกเขาก็ถือซะว่าปล่อยใจแล้วว่าพริกนี่ต้องบ่ค่อยสะอาดแน่เลยนะคะหมดปัญญาเพราะว่าเราต้องไปล้างก็บ่ได้นะคะพริกแห้ง แต่มาจังไดก็ไปจังซั่นนะคะ กินสารเคมีกินนู่นอันนี้อื่นก็เฮาก็กินดอกกินบักพริกป่นที่มีดินจักหน่อยก็สร้างหัวเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือความจริงเลยค่ะ <laughs> บ่ได้ตัวกันเลยค่ะบ่ได้ตัวกันเลย เนี่ยค่ะเบรกกินน้ำก็จะว่างไว้จะข้าวก็ได้ กินน้ำจะข้าวก่อน เนี่ยค่ะ safety มิจะใส่แมสกับพ่อ เพราะว่า บ่ใส่บ่ได้ไปบ่รอดเด็ดขาดค่ะบ่ใส่แมสบ่ได้เลย บางทีก็บ่รู้จักสิเว้าหยังค่ะพี่น้องบ่จักพี่เซ็นอีหยังสู่ฟังเนาะ เนี่ยค่ะเบิ่งเอาวิถีชีวิตของส่วนหนึ่ง อีกแบบหนึ่งของที่ดำรงชีวิตอยู่ไต้หวันค่ะ ผู้อื่นมันอาจจะเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าดิฉันน่ะเฮ็ดได้อยู่ เราเกิดมาจากดินจากหญ้าพ่อแม่เป็นชาวนาชาวไร่ จบป.4 กัน สิ่งเนี่ยค่ะเราเห็นพ่อเห็นแม่เราเฮ็ดมาเราก็เฮ็ดตามไปจั่งซั้นแหละค่ะ ถามว่าเราเลือกบ่เฮ็ดก็ได้บ่ได้อยู่ ซึ่งเราอยากให้งานอยากซึ่งดิฉันได้เฮ็ดกับข้าวขายเราอยากให้งานมีคุณภาพเราก็ต้อง สิ่งใดที่เราเอามือเราเฮ็ดได้ มันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนเราเอามือเราเฮ็ดได้นี่ยิ่งดี คั่วพริกคั่วพายคั่วข้าวคั่วหมู่นี้เราเฮ็ดเอามือเราเฮ็ดได้กับมือเรานี่แฮ่งดี ลดต้นทุนลดทุกอย่างค่ะ ลดต้นทุนได้ของคุณภาพได้ของดีมากินต่างหาก เนี่ยค่ะพี่น้องบ่ค่อยจามเด้ถ้าลมมันไปทางไผทางมันน่ะ เราก็จะอยู่เหนือลมค่ะจะบ่ค่อยจาม แต่ <coughs> ถ้าลมมันมั่วจักหน่อยนี่เราก็จะได้หลบเอาค่ะ หัวขวมันนี่ก็คือขัวพริกนะคะเด้อ ให้พี่น้องได้เห็น บ่ค่อยถ้าเราเฮ็ดชินค่ะถ้าเราชินมันก็บ่จะบ่ลำบากค่ะบ่ลำบากบ่ลำบากค่ะถ้าเราชิน เนี่ยค่ะมาตักกระทะหนึ่ง มื้อนี้เราเฮ็ดทั้งหมด10กระทะค่ะ10กระทะก็คือ5 กิโลกรัม กระทะนี่ท่านได้แต่ได้มาดีดีค่ะพี่น้อง ฮ้อนเลย สิว่าสู้ฟังกระทะใบนี้เนี่ยเกินคุ้ม เปิดร้านใหม่8 ปีที่แล้ว <coughs> คุณแม่ที่เพิ่นสอนให้เฮ็ดอาหารนะคะ สอนวิชากับข้าว หมู่เพิ่น กลับไปอยู่เมืองไทยเพิ่นก็เลยเอามาให้ บ่คิดว่ากระทะใบนี้สิเป็นประโยชน์เท่าทุกมื้อนี้นะคะ อาอีคนนั้นเอามาให้โดยการผ่านแม่คนที่มาสอนเฮ็ดอาหาร คั่วก็คั่วคั่วพริกคั่วก็คั่ว มา7-8 ปีแล้วค่ะ คั่วทุกอย่างนั่นแหละ ดีขนาด หูข้างนึงก็ชำรุดไปแล้วก็สร้าง ก็ยังใส่มันอยู่ ด้านนี้สิแม่นมีด้ามค่ะนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขาดไปแล้ว ดีขนาดขอบพระคุณหลายๆส่งไปถึงอาอีคนนั้นแล้วก็ คุณแม่ที่เพิ่นเอามาให้นะคะ ลดต้นทุนไปได้หลายได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้ซื้อกระทะใบนี้ซึ่งเพิ่นก็เป็นประโยชน์ นี่ค่ะ บางเที ถุงนึงเขาบ่ได้แบ่งเสมอเต็มที่ถ้ามันหน่อยแล้วเขาก็ใส่เพิ่มอีก เอาล่ะพี่น้องขออภัยเหงื่อเข้าตา มื้อนี้แดดงามค่ะงามแน่ค่ะแดด อีกควายพี่น้องเบิ่งอีกกระทะนึงค่ะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เขาจะบ่ตัดต่อ เพราะว่าดิฉันเองบ่มีเวลาตัดต่อค่ะเพราะว่ามันเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ด งานเขาหลายแฮงเขาตัดต่อบ่ไหว ไปให้เบิ่งสาระหลายก็เบิ่งความงามนะพี่น้องเนาะ เตาใบนี้มันจะเก็บความร้อนได้อย่างดีค่ะ มันจะบ่เปลืองแก๊สเท่าใดเพราะว่าเขาจะซอยอบความร้อนไว้ข้างใน แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเฮาคั่วเฮา จังเฮ็ดแจ่วบองนะคะข้างๆมันจะแห้ง ข้อเสียแต่ข้อดีหลายกว่า ลมก็บ่สามารถพัดเอาแก๊สหนีจากเตาได้นะคะ จะประหยัดแก๊ส ไปในตัว ค่ะ หล่นสามารถหยิบใส่ได้ พื้นเฮาสะอาดดีค่ะ พี่น้องบ้านเฮาที่อยู่เมืองไทยเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านนอกเฮาที่บ่ข้างเคียงบ่เวลาขัวแล้วบ่ควรถือพี่ถือน้องเพิ่นให้ลำบากน่ะ ขัวอยู่นาก็ได้ค่ะขัวกินดีกว่าค่ะ เมื่อใดเฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเอาบ่ซื้อเพิ่น ปลอดภัยดีค่ะเฮ็ดเองรู้ว่า <coughs> ความสะอาดเฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดไป ปลอดภัยดีค่ะ แซ่บพร้อมหอมพร้อม ว่างๆเฮาก็คั่ว อึดใจเดียวค่ะก็เสร็จ ว่างๆเฮาก็คั่ว หมู่บ้านมันคั่วไอ้ คั่วข้าวคั่วค่ะเต็มกระทะนี่ล่ะได้หลายเติบ นี่ได้ประมาณอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ค่ะที่คั่วอยู่นี่ ตั้งแต่เป็นเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวน้ำ ลูกค้ามากหลายค่ะเป็นในไส้ก๋วยเตี๋ยวนี่มากหลายมันหอม เนี่ยค่ะ ค่อนก้นขึ้นมาแน่จักหน่อย <laughs> เอาบ่ท่านกระดำทิม โอ้ย อย่าสิขาดพี่น้อง เอ๊ะ ไปกินน้ำมากินน้ำ ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องใกล้เสร็จแล้วอีกถุงครึ่งอีก2 ถุง ห่อนค่ะห่อนมือห่อนมือ เป็นยังไงค่ะพี่น้อง เห็นแล้วสภาพเป็นยังไง เห็นบ่นี่งามๆเห็นบ่ ถ้ามันเย็นเขาก็จะปั้นนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดาดฟ้า มีหอดใบกะเพราด้วยค่ะ ปลูกทิ่มไว้สละ เพิ่นก็ ไม่ได้สนใจไปได้เพิ่นก็ใหญ่ให้อยู่เด้อใบกะเพราเด้อเพราะว่าเพิ่นเกิดง่ายตายง่าย นี่จะเป็นต้นบักกูดเฮาค่ะ บักกูดกำลังเป็นหน่วย ค่ะมีต้นบักกูด4ต้นบ่แม่นจำปา4ต้นได้พี่น้องบักกูด4ต้นค่ะจานดาวเทียมพร้อม เห็นสภาพบรรยากาศ บนดาดฟ้านะคะ ค่ะ นาวเอ้ยบักกูดเฮาของแท้ค่ะของแท้ บ่ปล่อยพื้นที่ให้เสียถิ่มนะคะ เอาละมื้อนี้ คลิปนี้ในการ บรรยากาศการคั่วบัก พริกป่นนะคะเป็นแบบใดให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ประมาณนี้ค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิมีนั่นมีนี่มาให้เบิ่งเรื่อยๆดอกค่ะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีกันทุกคนนะคะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะคะกดติดตาม เพื่อได้เบิ่งคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ